สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามากันที่โรงไฟฟ้าบ้านหันสีคิ้วนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์จำนวน 30 ท่านนะครับ รายละเอียดมีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกนี่จะเป็น ถั่วลันเตาผัดกุ้งนะครับ อันที่ 2 เป็นห่อหมกปลากายนะครับ อันที่ 3 จะเป็นทอดมันปลากาย อันที่ 4 จะเป็นปลากระพงราดพริกนะครับ อันที่ 5 นี่เป็นน้ำพริกหมู อันที่ 6 นี่จะเป็นแกงป่าไก่บ้านนะครับ อันที่ 7 นี่จะเป็นขนมบัวลอยนะครับ และเป็นน้ำส้มคั้นสดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆวันนี้เป็นงานเช้าที่โรงไฟฟ้าบ้านหันสีคิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นห่อหมกเราจะมาลวกเอาน้ำคาวออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับ เราจะเตรียมกระทงไว้ก่อนนะครับ
ดีดแต่ไม่ได้ดีดแต่ตอนลงได้ที่ขาเหมือนกัน ลองเอามือรีดๆนะ
ปลากายแท้นะครับกับพริกแกงเผ็ดแล้วก็ใส่ถั่วด้วยนะครับ เครื่องแกงป่านะครับ ก็จะมีกระชาย มีพริกชี้ฟ้าแดง มีใบมะกรูด มีตะไคร้นะครับ มีใบกระเพรา มีไข่อ่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแกงป่านะครับ มันปลากายนะครับ นี่ห่อหมกเสร็จแล้วเราจะแต่งด้วยหน้าด้วยกะทิกับแป้งนะครับวันนี้เรามากันที่โรงไฟฟ้าบ้านหันสีคิ้วนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์30 ท่าน จะมีแกงป่าไก่ ทอดมันปลากายหลวนเต้า ถั่วลันเตาผัดกุ้งห่อหมกปลาช่อนน้ำพริกหมูปลากระพงราดพริกบัวลอย น้ำส้มคั้นแล้วก็ผลไม้นะครับ เต้าเจี้ยวผัดกุ้ง เป็นถั่วลันเตาผัดกุ้งนะครับ อันที่ 2 จะเป็นห่อหมกนะครับ อันที่ 3 จะเป็นทอดมันปลากายนะครับ อันที่ 4 ปลาราดพริกขนาดนี้ยังไม่ได้ราดนะครับ อันนี้แกงป่าไก่บ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกหมู ไม้นะครับ อันนี้จะเป็นบัวลอย จะเป็นน้ำส้มคั้นนะครับ